ครับวันนี้ก็กลับมาผมอยู่กับก๊อฟกวงเส่งนะครับ วันนี้จะพามาดูรถใช้ในเมืองกับรถ ใช้ทำงานในชีวิตประจำวันนะครับ กับ Toyota นะครับ Vios ปี 2015 เครื่อง 1.5 คันนี้นะครับผม สีสวยๆเลยนะครับ เป็นรถเข้าใหม่ด้วย เรามาดูโคมไฟนะครับคันนี้ โคมไฟเป็นโคมไฟเดิมโรงงานนะครับ ใส่กิ้งไม่มีแตกไม่มีร้าวอย่างแน่นอนนะครับ มาพร้อมกับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ กับโลโก้ Toyota นะครับผมเดี๋ยวไปดูข้างรถกันคันนี้เป็นยังไงครับผมข้างรถคันนี้นะครับเจ้าของเดิมมาพร้อมกับแม็กเลนโซ่นะครับผมสวยๆเลยนะครับ กับนะครับที่ครอบแม็กนะครับของแบมโบสีเหลืองสวยๆสีรถ ดีมากนะครับ เงาวาวอย่างแน่นอนนะครับผมคันนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไง ก่อนเราจะไปชมในตัวรถนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุด สิ่งสำคัญนะครับของการซื้อรถมือสองคันนี้นะครับผมเรามาดูที่สติกเกอร์หัวน็อตนะครับว่าเดิมอยู่ไหมน็อตมีการขยับไหมนะครับ ซึ่งคันนี้เลยนะครับ ไม่มีการขยับของน็อตสติกเกอร์เดิมยังอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเม็ดอาร์ตกันนะครับว่าคันนี้เป็นยังไงเม็ดอาร์ตนะครับเป็นเม็ดอาร์ตเดิมเรียงสวยงามอย่างแน่นอนครับ ส่วนภายในคันนี้นะครับ ผมเป็น ภายในสีดำนะครับ ผม สีดำโทนเดียวกับเบาะเลยนะครับผมในส่วนของ คอนโซลกลางนะครับ ผมมาพร้อมกับจอเดิมโรงงาน สามารถเล่นบลูทูธได้ MP3 CD ได้นะครับผมระบบแอร์คันนี้นะครับ มาพร้อมกับแอร์ manual นะครับ ในส่วนของการขับเคลื่อนรถคันนี้นะครับ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับผมซึ่งใช้งานสะดวกสบายนะครับในเมือง นะครับเดี๋ยวไปดูภายหลังกันนะครับ ของรถคันนี้เป็นยังไง ภายในของรถคันนี้ส่วนคนหลังนะครับ ก็จะเป็น นะครับกว้างขวางมากนะครับเบาะนะครับ เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ สวยๆเลยนะครับ ไม่มีขาดอย่างแน่นอนนะครับ รถมาอย่างนี้สภาพดีมากนะครับ ใครใช้ใครได้ซื้อไปใช้นะครับ ถือว่าคุ้มมาก ทั้งประหยัดน้ำมันนะครับ ใช้งานในเมืองได้สบาย ในส่วน ท้ายรถคันนี้นะครับของ Vios นะครับ มาพร้อมกับสปอยเลอร์นะครับผมสวยๆเลย ไฟนะครับ ไฟคันนี้ไฟหลังก็สวย ใส่กิ้งไม่มีแตกไม่มีร้าวอย่างแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน ภายในรถคันนี้นะครับ กว้างขวางมากครับ และอีกอย่างไม่เคยติดแก๊สครับ สวยๆเลยนะครับ มาพร้อมกับ ยางอะไหล่นะครับ ครบนะครับผม ก่อนที่เราจะไปชมนะครับ ห้องเครื่องเรามาดูพวกหัวน็อตพวกอะไรกันก่อนครับคันนี้นะครับ พวกหัวน็อตเดิมอย่างแน่นอน จุกยางแผ่นอะไรอยู่ครบนะครับผม คันนี้สวยๆเลย เดี๋ยวเราไปดูหน้าเครื่องกันว่าเป็นยังไง เรามาชมในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันนะครับผมเริ่มจากฝากระโปรงบนก่อนเลย น็อตเดิมไม่มีขยับอย่างแน่นอนโลโก้อยู่ครบนะครับผมฉงวนกันความร้อนอยู่ครบ นะครับคันนี้นะครับ น็อตส่วนน็อตคานอยู่ครบหมดนะครับ จุกยางจุกเดอะไรอยู่ครบมอกก็มีนะครับผม ในส่วนของคานนะครับไม่เคยบุบไม่เคยยุบอย่างแน่นอนนะครับผมคันนี้ นะครับในรูปแบบของเครื่องเป็นเครื่อง 1.5 นะครับผมประหยัดน้ำมันสามารถใช้งานในเมืองได้สบายเครื่องเดิมไม่เคยแกะอย่างแน่นอนนะครับผมไม่มีน้ำมันเยิ้มน้ำไม่ดันอย่างแน่นอนใครได้ไปนะถือว่าคุ้มมาก นะครับผมทางเรานะครับรับประกันรถด้วยนะครับว่า กรณีที่ ซื้อไปแล้วนะครับคุณไปตรวจสอบพบเจอรถชนหนักไฟไหม้จมน้ำมาครับทางเรานะครับยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับผม ราคารถคันนี้นะครับอยู่ที่ 288,000 บาทใครสนใจนะครับติดต่อได้ที่เซลล์กอล์ฟนะครับผมเบอร์โทร 064-797-3853 ใครอยากเห็นผมนะครับรีวิวรถคันอื่น หรือรีวิวรถ หรือว่าคุณผู้ชมอยากให้ผมรีวิวรถคันไหนในเต็นท์นี้นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามรอดูผมรีวิวได้เลยนะครับขอบคุณครับ